ถูกมิจฉาชีพหลอกดูดเงินในบัญชีลูกค้ากับธนาคารรับผิดคนละครึ่งจริงหรือไม่ คำตอบคือมีคำตัดสินของศาลที่วินิจฉัยผลทางกฎหมายเช่นนี้อยู่จริงในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกสองสามสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหลังจากมีฎีกาฉบับนี้แล้วคงมีคำพิพากษาที่ตัดสินตามแนวทางดังกล่าวทั้งที่ถูกนำมาเผยแพร่และไม่ได้นำมาเผยแพร่อีกพอสมควร อย่างไรก็ตามพึงระวังว่าการกำหนดความรับผิดระหว่างลูกค้ากับธนาคารคนละครึ่งนั้นไม่ใช่ผลที่กำหนดไว้โดยตรงในกฎหมายแต่เป็นผลจากการตีความบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สองมาตราคือหน้าที่ในการใช้ความระมัดระวังในการดูแลเงินฝากของลูกค้าตามมาตรฐานของผู้มีวิชาชีพตามมาตรา หกร้อยห้าสิบเก้า กับการลดส่วนของค่าเสียหายที่ผู้เสียหายสามารถเรียกตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งทำให้เวลามีข้อพิพาทเช่นนี้เกิดขึ้นผลของคำตัดสินจึงอาจเป็นไปได้หลายกรณี เช่น หนึ่ง ลูกค้าไม่มีความผิดเลยแต่เป็นความผิดพลาดของธนาคารทั้งหมด เช่นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าถูกนำออกไปโดยพนักงานของธนาคารและนำมาใช้ในการทำธุรกรรมจนเป็นเหตุให้ลูกค้าต้องสูญเงินธนาคารก็ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายทั้งหมด สอง ลูกค้าเป็นผู้ก่อความเสียหายเองโดยที่ธนาคารให้บริการตามมาตรฐานของผู้มีวิชาชีพแล้ว เช่นลูกค้ากดลิงก์ในโทรศัพท์เป็นเหตุให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลหลังจากนั้นจึงได้โอนเงินที่มีไปทั้งหมดในคราวเดียวต่อมาเมื่อลูกค้ารับรู้ภายหลังและแจ้งให้ธนาคารทราบก็ล่าช้าไปจนไม่อาจดำเนินการระงับได้ทัน โดยที่ธนาคารได้มีคำเตือนให้ระวังภัยจากการกดลิงก์ที่ไม่รู้จักพร้อมแนะนำให้ลูกค้าจำกัดวงเงินการโอนไว้ในระดับที่เหมาะสมอยู่เสมอเช่นนี้ย่อมถือได้ว่าความเสียหายนั้นเกิดจากความประมาทเลินเล่อของลูกค้าเองจะเรียกให้ธนาคารรับผิดชอบไม่ได้ สาม กรณีเดียวกับข้อ สอง แต่พฤติการการโอนเงินของลูกค้าหลังจากถูกหลอกนั้นเกิดขึ้นอย่างผิดปกติ โดยที่ธนาคารอยู่ในฐานะที่ควรทราบได้ถึงความผิดปกตินั้นและควรมีมาตรการดำเนินการใดๆอย่างทันท่วงที เช่นหลังจากมิจฉาชีพได้ข้อมูลไปมีการโอนเงินติดต่อกันถึง สิบสอง ครั้งแต่ธนาคารเพิ่งจะมีการติดต่อลูกค้าในครั้งที่ สิบสอง เช่นนี้แม้ธนาคารจะไม่ใช่ผู้ก่อความเสียหายเองโดยตรงแต่ก็ถือได้ว่าไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างที่ผู้มีวิชาชีพพึงมีจึงต้องรับผิดต่อลูกค้าตามมาตรา หกร้อยห้าสิบเก้า อย่างไรก็ตามด้วยเหตุแห่งความเสียหายนั้นมีที่มาจากการกระทำของลูกค้าเองค่าเสียหายที่เรียกได้จึงต้องเอาความผิดของตัวลูกค้ามาหักลดซึ่งศาลฎีกาในคดีเลขที่ หกสองสามสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีส่วนในความผิดนี้คนละครึ่งจึงเป็นที่มาของการวินิจฉัยให้ลูกค้าเรียกเงินคืนจากธนาคารได้ครึ่งหนึ่งนั่นเอง สรุปได้ว่าเมื่อลูกค้าธนาคารถูกมิจฉาชีพหลอกดูดเงินไปจากบัญชีไม่ได้หมายความว่าจะเรียกให้ธนาคารร่วมรับผิดชอบได้เสมอแต่ขึ้นอยู่กับพฤติการในแต่ละคดีว่าธนาคารมีส่วนที่ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังอย่างผู้มีวิชาชีพในการป้องกันภัยที่จะเกิดกับลูกค้าในระดับที่เหมาะสมด้วยหรือไม่ทั้งนี้สัดส่วนของความรับผิดชอบในแต่ละคดีแตกต่างกันไปตามข้อเท็จจริงที่แต่ละฝ่ายนำสืบในชั้นศาลและตามดุลพินิจของผู้พิพากษาในคดีนั้นเช่นนี้แล้วสำหรับผู้มีเงินฝากกับธนาคารในยุคที่สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วในทุกวันนี้ การใช้ความระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเพื่อจะได้ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการทำธุรกรรมอย่างไม่รอบคอบแล้วรอลุ้นว่าธนาคารจะต้องมาร่วมรับผิดในความเสียหายที่เกิดกับเงินในบัญชีของเราหรือไม่